ผมผมชาญนะครับ <coughs> วันนี้ มาถึง อี พี ที่ห้านะครับ หาเงินฉบับขงเบ้ง แน่นอน อี พี นี้สำคัญนะครับ สำหรับใครที่จะทำออนไลน์โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ เกิดปัญหาเรื่องโควิด คนไม่ออกจากบ้าน แน่นอนหลายคนก็ต้องทำงานจากที่บ้าน หรือว่า work from home นะครับ วันนี้ใคร ที่จะเริ่มต้นในออนไลน์นะครับ คุณฟังผมมา สี่ อี พี แล้ว อี พี นี้ ผมบอกให้มันเป็น อี พี ที่สำคัญอีก อี พี หนึ่งนะครับ สำหรับประสบการณ์ของผมที่ทำออนไลน์มา แล้วผมจะมาแชร์กับทุกท่านว่า ทำไม หลายคนที่ไปสัมมนาหรือไปเรียนคอร์สออนไลน์มาแล้วทำไมมันก้าวไปไม่ถึง ทำไมไปเรียนกับกูรูระดับประเทศแล้วผมเห็นเพื่อนผมหลายคนครับ ไป coaching มาประมาณ สองแสน สามแสน แต่ทำไมมันไม่ขึ้น ทั้งที่ไประดับประเทศเลยนะ ดัง โอ้ coaching มาทำไมไม่ขึ้น วันนี้ผมจะมาบอกให้คุณ นะครับผมบอกให้วันนี้ผมสอนคุณฟรี แต่เนื้อหาผมบอกให้หลักแสนแน่นอน แล้วมันจะปลดล็อกคุณหลายๆคนนะครับ ที่กำลังมาฟังผมอยู่เนี่ย แน่นอนผมมีภาระใจที่จะมาบอกคุณไม่งั้นผมไม่มาทำคำว่า passion หรอก passion คืออะไร passion คือพละใจ มันใหญ่กว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าการทำออนไลน์นั้น มันคือระระยะยาวนะครับ คุณจำปรัชญาหนึ่งของ ซิกซิกล่าได้ไหมครับ ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือตลอดเส้นทางที่คุณเดิน มันคือทางที่คุณเดินไป คุณทำคุณก็ต้องสนุกสนาน ใช่ไหมครับ คุณต้อง have fun แม้จะมีความคิดบอกว่า have fun make money มันก็ใช่นะครับ เมื่อมีคุณมีความสุข คุณก็จะทำเงินได้นะครับ เช่น วันนี้ passion สำคัญจริงๆ คุณตั้งแต่คุณมาฟัง คุณฟังให้จบนะครับ มีหลายคนมาถามผมว่า ให้สอนเกี่ยวกับ การหาเงินแบบ ที่ผมเคยสอนก่อนเรื่องของหาเงิน Shopee อะไรพวกเนี้ย ผมเคยทำมาหมดแล้วครับ dropship dropship อะคือการไปอยู่ภายใต้คนอื่นน่ะ อย่างสมมติวันเนี้ยผมไม่มีตังค์แหละ ผมจะลดราคาผมจะเซลล์ลงอะ ทำได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เลย เพราะผมไม่ใช่เจ้าของ ราคาเป็นร้อย แต่ผมต้องการเหลือห้าสิบไม่ได้เลย เพราะผมไม่ใช่เจ้าของ และอย่างการไปสมมติใครที่จะเปิดโรงงานหรือเปิดอะไรถ้าอะไรปวงปัจจุบัน พวก เอส เอ็ม อี เนี่ย ทางภาครัฐไม่ได้สนับสนุนนะครับ เหมือนกับที่ผมทำบัวหิมะเนี่ย ใครที่ไปขอจดอย.วันนี้คุณต้องมีโรงงานนะครับ ซึ่งใช้เงินมหาศาลในการที่ไปทำ ไม่ง่ายนะครับ ยุคนี้ไม่ง่ายนะครับอ่ะมาเริ่มเลย passion passion คืออะไรภาระใจสิ่งที่อยู่ข้างในที่จะถ่ายทอดให้กับคนที่มาชมเรามาคุณมาชมผมเนี่ย ผมกำลังถ่ายทอดภาระใจผมบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณก็จะสัมผัสได้ว่ามันเป็นยังไง ผมเอาออกมาจากใจหรือเปล่าหรือว่าแสร้งเหมือนละครเป็น actor อะไรหรือเปล่าคุณก็จะรู้ว่าคนที่มาชมกล้องเนี่ยก็จะรู้พฤติกรรมแล้วก็นิสัยโดยเฉพาะคนที่ดูมายาวๆเขาจะรู้ว่าไอเนี่ยเป็นบุคลิกยังไง คุณมาดูผมบุคลิกเป็นเช่นไงครับเช่นผมจึงบอกว่าคุณไม่ใช่ของทุกๆคนนะครับ คุณจำไว้เลยนะครับ เวลาที่คุณออกกล้องออนไลน์เนี่ย passion ของคุณไม่ใช่ของทุกๆคนนะครับ อย่าคุณทำตกเบ็ดตกปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงวัว คุณก็ไม่ใช่ของทุกคนครับ และคุณก็ไม่ใช่ถ้วยกาแฟของใครเลย คุณไม่ใช่ของทุกคนนะครับ คุณจะเป็นแค่นิดของบางกลุ่มเท่านั้นนะครับจำคำนี้ให้ดีผมสอนเรื่องนิดคุณไปคีก่อนนี่คือหัวใจนะครับ คุณเป็นแค่นิดของคนแค่บางกลุ่มเองวันนี้คุณมาชมคลิปผมในเนี้ยแสดงว่าคุณมีแนวคิดที่เป็นผู้ประกอบการมากกว่านะครับ ถ้าใครดูแลกเปลี่ยนก็เป็นอีกอีกแนวหนึ่งก็แล้วกัน อันนี้คุณมาชมผมแสดงว่าคุณมีแนวคิดที่เป็นผู้ประกอบการ มีแนวคิดที่จะทำธุรกิจละนะครับ คุณไม่ใช่ของทุกคนและคุณไม่ใช่ถ้วยกาแฟของใครด้วยนะครับ เวลาที่คุณทำธุรกิจบนออนไลน์ แน่นอน เท่านี้ผมไม่คุยเรื่อง passion คุณจะไปยากนะครับ เพราะเวลาคุณทำออกกล้องปุ๊บ มันมีทั้งคนรักและมีทั้งคนชัง มีทั้งคนด่า และไอ้พวกที่ไม่ทำหาเอาแต่จุดจุดจุดนะฮะผมให้ผมทำแลกเปลี่ยนตอนแรกๆเนี่ยทำโอ้โหมีหลายคนมาด่าผมแรงนะ นอนไม่หลับเป็นเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยเพราะไอ้พวกเนี่ยพวกไม่ทำจุดจุดจุดเนี่ย เอาเลยด่าคนอื่นเนี่ย แล้วคุณสิ่งที่คุณจะเจออีกคือ คนดูน้อย วิวน้อย ไม่มี engagement อะไรเข้ามาเลย ไม่มีเลยนะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ ว่า passion ที่คุณทำเนี่ยออกกล้องนะ เพื่ออะไร เนี่ยวันนี้ผมทำเรื่องเนี่ย อะไรนะ ฉบับของเบ้งเนี่ย คนดูวิวไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่วันก่อนเช็คร้อยกว่า แต่ถ้าเป็นแลกเปลี่ยนนี่โอ้เยอะเลย ผมก็ถามเองว่า why เพื่ออะไร ผมต้องการสร้างผู้ประกอบการขึ้นมา สร้างเดอะสตาร์ขึ้นมา ให้เป็นแสงสว่างให้กับคน นะครับ ผมมี why ผมเพราะผมทำแล้วก็ผมสนุกด้วย ทำแล้วก็สนุกด้วย เพราะผมชอบแนวนี้อยู่แล้ว แนวที่เป็น สอนเบื้องหลังการถ่ายทำอ่ะเพราะพอผมได้บอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่พื้นฐานชอบดูพวกมายากลอะไรพวกเนี้ยฉะนั้นผมจึงมาสอนในสิ่งในแนวนี้ เพื่อให้พวกคุณสามารถที่จะเอาสิ่งที่ผมเสนอไปเนี่ย เอาไปสร้างตัวตน เอาไปทำอะไรก็ได้ ให้คุณขึ้นมา คุณมี เรื่องการเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคุณเอาแนวคิดของผมไปเอา how to ที่ผมสอนไปเนี่ย เอาไปใช้งาน เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แค่นี้ แต่ผมก็ต้องมี big เขาเรียกว่ามี why ที่ใหญ่อะถามตัวเองว่าทำเพื่ออะไร นะครับ ทำเพื่ออะไร นะครับ ผมทำแล้วผมสนุกเออไม่สนอะใครจะดูไม่ดูไม่รู้อะ ครับ สนุกครับ ฉะนั้นคนที่มาตามคุณนั้น สำคัญเหมือนกันนะครับ คนที่จะมาตามคุณเนี่ย เขาจะได้อะไรจากคุณ เช่นเวลาคนจะกด subscribe หรือกด กด ถูกใจ follow อะไรเนี่ยแสดงว่าคุณก็ต้องมีของบางอย่างที่ให้เขา value value เนี่ย คุณต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาคลิกได้ คุณต้องมีของมีอะไร คุณจะรับใช้ใคร คุณจะให้อะไรเขานะครับ เขาต้องได้รับอะไรบางอย่าง ขึ้นมา เช่นความรู้สึกดีๆ อะไรแนวคิดดีๆ อะไรดีๆ คือแน่นอนครับ คุณจะไปตามใครสักคนโอ้ยนี่ไอ้นี่น่าสนใจมากกดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งท่านมาแล้ว อ่า โอ้ยนี่มัน ให้อะไรเราบางสิ่งบางอย่างนะครับ คุณจำไว้นะครับ คุณต้อง add value add value ให้คุณค่าคนไป ให้คุณค่าคนไป ให้คุณค่าคนนะครับ อืม ฉะนั้น คุณจะมี power ก็ต่อเมื่อ คุณออกมาให้ความรู้ ผมเคยสอนคนหลายคนว่าการมันเป็นการตลาดนะครับ ยุคใหม่โดยการที่คุณออกมาให้ความรู้คน ให้ความรู้ให้ความเข้าใจคน มันเป็นการสร้างตลาดและสร้างทัศ คือความไว้เนื้อเชื่อใจคุณ อย่างสมมติที่ผมเคยสอนใน อี พี ก่อน คุณ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้าง ดูยังไงไม่ให้ผู้รับเหมาก่อสร้างโกง มันเป็นการตลาดอย่างหนึ่ง พอถึงเวลานั้น ถามว่าเวลาเขาต้องการสร้างบ้าน เขาจะมาหาใครอ่ะ ถ้าเขาไม่มาหาคุณ เพราะคุณให้เขา ให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง เขามีอะไรเขาก็มาปรึกษาคุณ นะ similarity ไง ที่ผมเคยสอนคุณอ่ะ similarity คนจะชอบคนที่เหมือนกัน นะครับ เช่น สำคัญเลย passion คุณต้องแรง ตัวคุณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการที่กำหนดอะไรหลายสิ่งอย่าง คุณอย่าเหมือนอย่าเป็นเหมือนหนังที่ผมเคยบอกใน อี พี ก่อน Forrest Gump ที่วิ่งไปมีคนตามคนสุดท้ายมา stop หยุด ไม่ใช่นะครับฉะนั้น passion คุณก็ต้องแรง แรง ในการที่ ตอบตัวเองให้ได้เหมือนกับหลายคนที่ทำโรคมะเร็งทำอะไรหลายสิ่งอย่างนะ ผ่านมาปีสองปี ผมเห็นพี่คนหนึ่งเนาะที่ผมบอกเล่าใน อี พี ก่อนอะ ตอนแรกก็ดูเหมือนไม่มีอะไรทำ smooth ทำอะไรเกี่ยวกับโรคมะเร็ง แต่ปัจจุบันโอ้โหเติบโตคน คนตามเขาหลักหมื่นครับ หลายหมื่นมากนะครับ หลายหมื่นมากนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่า passion คุณไม่แน่นอน คุณไม่สามารถตอบตัวเองว่าคุณทำเพื่ออะไร ในธุรกิจออนไลน์ ทำเพื่ออะไรหรือทำเพื่อ หาเงิน แน่นอนเงินมาทีหลังนะครับ ผมบอกให้ การทำธุรกิจอะไรเงินมาทีหลัง คุณจะไปหวังว่า YouTube มันจะให้คุณรวยเลยนะ ล้านหนึ่งเนี่ยได้หมื่นหนึ่งคุณตีไปเถอะ มันไม่ใช่ได้เยอะนะครับ ผมบอกให้ YouTube นี่เป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เนี่ย พวกที่ได้ที่ล้านวิวล้านอะไรแสดงว่าเขา น่าจะเป็นพวกที่สายฮาสาย ฟินสายอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างครับ แต่ถ้าคุณประเภททำให้ความรู้คุณอ่ะมันอาจจะไม่ถึง แต่ผมเชื่อว่าคุณจะได้มากกว่าเงินนั่น เงินใน YouTube อ่ะเพราะ ยังไงคนถ้าคุณแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งอย่างให้คน คนพร้อมที่จะจ่ายราคาให้คุณครับ ยกตัวอย่างผมนะครับ ที่ช่วงหนึ่งหาตัวตนไม่เจอ ไปทำเรื่องความรัก ผมมองเห็นแล้วว่าตลาดความรักมัน โอ้โหมันเงินมันเพียบเลยครับ ตลาดความรักนี่เงินมหาศาลครับ โอ้โหมองมหาศาลเลย ถ้าคุณเจาะลงไปเนี่ย คุณจะทำคนประเภทไหน พวกคนโสดไหม พวกที่มีปัญหาเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องอะไรไหมโอ้เรามองลงไปนี่ยังไงก็เงินทั้งนั้นอ่ะ ผมลองไปทำดูทำคอนเทนต์อะไรไปทำอยู่ ทำไปทำมาเอ๊ะมันรู้สึกฟ้องผิดไหมกูก็ไม่ใช่นี่วะ ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยวะรู้สึกว่ามันสับสนเนี่ยเราก็ไม่สำเร็จเรื่องพวกนี้อะไรหลายอย่างทำไปทำมา เรารู้สึกว่ามันเหมือนไป ใส่หน้ากากใส่คนอื่นอะ ผมรู้สึกว่าเอ๊ะวันหนึ่งคนอื่นมันก็ต้องจับได้ว่าไม่ใช่เอ็กเพิร์ตเรื่องนี้จริงๆ ทำไปทำมามันก็รู้สึกว่ามันไปไม่ได้ผมก็เลยต้องหยุด เพราะวันหนึ่งคุณก็สัมผัสเหมือนกันวันนี้ผมมาบอกว่าความรักการที่จะมีความรักที่ดีนั้นคุณต้องมีเป็นผู้ให้เป็นอะไร พอมันทำไปนานๆปุ๊บ ไอคนที่ดูหน้าจอเนี่ยมันก็จะจับได้ มาเขาไม่ได้ดูเราวันเดียวเนี่ยใช่ไหมครับเมื่อคุณดูแลกเปลี่ยนผมเนี่ยคุณไม่ได้ดูแค่วันเดียว เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เริ่มแง้มมาละ ไอ้นี่ไม่ใช่ของจริงนี่หว่า อันนี้ไม่ใช่ของจริงอันนี้เป็นของปลอมมันหลอกกูนี่หว่า ก็มีทัส นะครับฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญผมนึงบอกว่า passion คุณต้องมีอยู่ในใจว่า ฉันทำเพื่ออะไรฉันจะทำไงถ้าคุณมี passion ที่แรงครับ ยังไงคุณก็ไปได้ อย่าเป็นเหมือนไอ้พวก jumper seminar อะไรพวกนั้นที่กระโดด seminar นะ seminar คือเป็นพวกเสพข้อมูลอ่ะเหมือนผมอ่ะ ช่วง สองสาม ปีก่อนผมยอมรับว่าเสพข้อมูลครับไม่ชอบลงมือทำกลัวกลัวไอ้เพื่อนเยาะเย้ยว่าเออออกกล้องอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอะไร ผมรู้สึกกลัว เพราะก่อนนั้นที่ผมจะมา ทำออนไลน์เนาะ ผมก็ เขาเรียกว่าเจอหลายๆอย่างนะเพราะผม อยู่ในความเชื่อศาสนาเดิมแล้วผมเปลี่ยนมาเชื่อพระเจ้า แน่นอนเจอหลายคน เยาะเย้ยผม หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อแม้แต่พ่อแม่ผมก็ต่อต้าน หลายๆสิ่งหลายอย่างครับ แต่ก็ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ไม่มีใครพูด <laughs> อะไรว่าผมมาเป็นคริสเตียน ไม่มีใครพูดเลย ผมก็เลยว่าเออ ถ้าวันนี้เราจะทำอะไรเราต้องมี passion ต้องมีจุดยืนของเราในการที่ทำเราไปเพราะออนไลน์มันยาวนะผมบอกให้มันไม่คนตามเราเนี่ยถ้าเราหยุดไปเนี่ยคนก็หายนะครับ เหมือนผมทำแชมพูเนี่ย คนตามผมเกือบสองหมื่นเนี่ยเพลิน มันหยุดไปเพราะว่า passion เราไม่ใช่ มันก็เลย สะดุดไปถามว่าได้เงินไหมมันก็ได้แต่ไม่รู้จะไปต่อยังไงนะครับ อ่ะ ฉะนั้นเมื่อคุณมี passion คุณสมมุติว่าคุณมาฟังผมวันนี้หรือคุณอาจจะไป seminar อะไรที่เป็นหลัก แสนถึงสองแสนสามสี่แสนคุณรู้เปล่าว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ้พวก seminar ที่สร้างตัวตนครับ วันนี้เขาไม่ได้มาเปิดคอร์สออนไลน์นะครับเขา private coaching ครับ เพราะทำเงินมากกว่า วันนี้คุณไป private กับใครนะครับ หรือไป coaching กับใครนะครับ คุณเตรียมเงินไว้เลย สองแสน บาท คุณฟังให้ดีนะครับเตรียมเงินไว้เลย สองแสน บาท เมื่อคุณเขา เป่าหัวคุณหรือเคาะหัวคุณอะ ให้มี ของขึ้นมาเนี่ย ถ้าวันนี้ เขา ทำให้คุณเห็น passion แล้ว ในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมบอกให้นะ ฟังให้ดีนะครับในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าคุณไม่ใช้สโลแกนของ Nike just do it เนี่ย มันก็จะมอดนะครับ ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณไม่มาออกกล้องเลยทันทีเนี่ย เงินสองแสนศูนย์เปล่านะครับ หลายแสนหรือว่าบางคนไปเรียนเป็นล้านล้านเนี่ย ถ้าคุณไม่แปลง passion ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ไม่มีความหมายนะครับ หายไปเลย หายไปเลยนะครับ ผมบอกให้อย่างสมมติว่าคุณเขาไปดึงของคุณมาแล้ว หมอนี่เก่งเรื่องความรัก หมอนี่เก่งเรื่องมะเร็ง หมอนี่เก่งเรื่องไตเรื่องนี่เก่งเรื่องเบาหวาน หมอนี่เก่งเรื่อง อะไร เรื่องนวด เรื่องคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ ถ้าวันนี้คุณไม่มาออกกล้องทันทีเนี่ย วอดครับผมให้ ไฟตอนแรกมาเขาสุมหัวคุณฟูโอ้ย yes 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 เหมือนคุณไป งานสัมมนาของโทนี่โรบินมาเนี่ย อ่านหนังสือ yes yes switch pattern fiat fed แต่สุดท้ายมันวอดลงได้นะครับ วอดลงได้ บอกให้ทุกอย่างมันวอดลงได้ ถ้าวันนี้คุณไม่ทำทันทีนะครับ just do it ผมบอกให้ คุณจะสูญเงินเปล่า ผมจะเล่าผมให้ฟังนะครับ เมื่อปี หกสิบ ผมไปลงคอร์สสัมมนาคอร์สหนึ่งเกือบ ห้าหมื่น บาท สัมมนาแล้วบอกว่า ไม่ได้ผลยินดีคืนเงินค่ะ ผมไปเรียนมาละ ก็เรียนมา เขาก็สอนดีนะ สอนแต่ผมบาทำแล้ว แล้วพอเอิญผมว่าเอ้ยไม่ใช่โดนหลอกแล้วมั้งหรือว่าอะไร ผมไปขอเงินคืน ปรากฏว่าไม่ให้คืน ตอนแรกบอกว่า ยินดีคืนเงิน ถ้าจะคืนเงิน ก็มีเงื่อนไขที่หนึ่งสองสามสี่ห้า ผมก็เลย บอกว่า เออ ให้ทานไปแล้วกัน ห้าหมื่นเฉยๆ แต่ว่ามาภายหลังมาระยะเวลา สองสามปีผ่านมาเนาะ ผมมาคิดดูโอ้ เราไม่เราขาด passion เราขาด passion ที่จะทำ มากกว่า มากกว่าคนที่ให้ความรู้เรา ผมก็เลย ส่ง message ไปขอโทษ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ ครั้งหนึ่งผมเคยมาต่อว่าแอดมินในเพจ แล้วด่าว่าเสียเสียหายหายทั้งหลายทั้งปวง ผมขอโทษด้วย เพราะว่าผมไม่รู้คำว่า passion จริงๆนะครับ ผมบอกให้วันนี้คุณมาฟังผมวันนี้ ผมอาจจะสะกดจิตคุณให้ของขึ้น คุณมีอะไรในชีวิตอะ ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างน่ะ ผมเห็นอัจฉริยะ เงินหลักล้าน เดินเพ่นพ่านกลางถนน แต่ไม่รู้จักเปลี่ยนอัจฉริยะให้อยู่ในกล่อง มัวเนี่ยไปทำงานออฟไลน์ ผมเคยแนะนำหลายคนว่า คุณต้องมาทำออนไลน์ โดยเฉพาะยุคนี้โควิดอะไรคนไม่ออกบ้าน เปลี่ยนตัวเองมาสู่ โลกออนไลน์ให้ได้ เอาหน้าตัวเองเนี่ยหน้าหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยมาออกกล้อง แค่นี้แหละ คิดอะไรมาก อย่างอื่นนี่เก่ง เก่ง แต่วันนี้คุณต้องเก่งบนโลกออนไลน์ด้วยไม่ใช่เก่งออฟไลน์ออฟไลน์มันกำลังจะถูก disruption คือคนไม่ออกบ้านคนไม่ปฏิสัมพันธ์กัน relationship แล้ว นะครับฟังไว้นะครับใครหลายคนนะครับคุณกล้านะครับวันนี้ผมจะโมให้คุณขึ้นนะครับ กฎทองของ passion นะครับ วันนี้ผมไปแนะนำน้องคนหนึ่งนะครับ เป่าจนไม่ขึ้นนะครับบอกว่าน้องเมื่อไหร่จะออกกล้องทีวะ เมื่อไหร่มันจะออกกล้องสักทีวะเก่งขนาดเนี้ยเทพแล้วไม่ขอบอกว่าคืออะไรนะ คือ เป็นระดับเทพแล้วระดับในวงการเนี่ย แต่ไม่กล้าออกกล้องถามว่าเมื่อไหร่มึงจะทำคลิปสักทีวะกูอยากจะเอาความรู้มึงมาใส่ในหัวมึงสักทีวะ นะครับคือมันเห็นเห็นมูลค่ามัน เยอะมากครับฉะนั้นกฎทองคือคุณต้องทำในเก้าสิบวัน คุณเชื่อไหมว่าเมื่อคุณลงมือทำในเก้าสิบวัน วันละคลิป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  คุณจะเห็นความอัศจรรย์เกิดขึ้น สวรรค์จะเปิดให้กับคุณ ประตูที่แคบก็จะเปิดให้กับคุณ หลายคนไปไม่ได้เพราะว่าทำสองสามคลิปแล้วก็ไม่ดังก็คือจบเพราะว่า passion ไม่แรงฉะนั้นคุณต้องทำต่อเนื่องเก้าสิบวัน เอาสักห้าสิบคลิปไหม เก้าสิบวันโดยเฉพาะหลายคนที่ตัดต่อได้เนี่ยผมอยากให้คุณทำเลย ตัดต่อได้ทำอะไรได้ทำอย่าเอาตัวอย่างเหมือนผมนะผมนี่ไม่มีการตัดต่อเพราะว่า ตาผมมันมันไม่ค่อยดีแล้วสมองผมไปไม่ได้แล้วเรื่องการตัดต่อเนี่ยผมยังมาทำสอนแล้วก็เอาลงแค่นั้นเองความจริงมันต้องมีหน้าปก วันก่อนผมไปจ้างน้อง คนหนึ่งนะครับ มาทำหน้าปก สองสามอันแล้ว ส่งงานมาให้แล้วก็ส่งงานมา ผมดูแล้วโอ้ ไม่จ้างดีวะคือมันไม่ใช่มืออาชีพคือเวลาทำอะไรคือต้องทำให้ดีอ่ะแต่น้องนี่มาทำโอ้ยผมดูแล้วงานมันไม่ได้ <coughs> งานมันออกมาไม่ดี พอออกมาดีผมก็ไม่ทำดีกว่าถ้าออกมาไม่ดีไม่ทำนะครับนะครับ คือถ้าทำเก้าสิบวันคุณจะเห็นอะไรบางอย่างครับ คุณเคยมาลำปางไหมหลายคนมาลำปางมานั่งรถไหม ครับคุณต้องทำเหมือนม้าลำปาง คุณมสังเกตป่ะเวลาคุณนั่งรถม้าที่ลำปางที่บ้านผมเนี่ย ข้างๆนะเขาจะปิดตา ปิดตาเพราะอะไร กลัวม้ามันสะดุ้ง เขาให้ม้ามองตรงไปข้างหน้า เช่นเดียวกับคุณก็เหมือนกันเวลาคุณทำคลิปทำอะไร คุณปิดตาไอ้คนข้างๆบอกว่าทำไม่ได้หัวละกิ๊กกักกิ๊กกักคุณปิดตาซะ ปิดตาซะ ไม่ต้องเอาคลิปอะไรที่มัน มาแชร์คุณเอาคลิปคุณอะแชร์ลงไปใน Facebook ของคุณนั่นแหละ ไม่ต้องเอาคลิปอะไรที่เรา นะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเลิกแชร์คลิปนะแต่ว่า ขอน้อยๆเนี่ยเดือนหนึ่งโปรไฟล์ใน Facebook คุณเนี่ยมีคลิปคุณแชร์ลงไป ทำเหมือนม้าลำปางมองไปข้างหน้า ปิดไอ้คนข้างๆไอ้คนที่ด่าลบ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 อะไรดัดมันออกไปนะครับ ผมจะใช้หลักการในไบเบิล ไบเบิลสอนไว้อยู่อย่างคือเขาตายเพราะขาดวินัยในชีวิต สิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณทำไม่ต่อเนื่อง ไม่ผ่าน บางคนนี่ยี่สิบเอ็ดวันก็เห็นผลละ ไม่ต้องเก้าสิบวันเช่น คุณจำคำนี้ให้ดีนะครับเขาตายเพราะขาดวินัยในชีวิต อย่าเป็นพวก jumper seminar นะครับกระโดดเดี๋ยวไปเรียน info ผมเห็นบางคนไปถ่ายระดับประเทศมาเนี่ยถ่ายรูปมันกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ไม่เห็นขึ้นเลยครับ เพราะขาด passion ที่แรง คุณต้องถามตัวเองให้ได้ ว่าฉันมี passion อะไร passion อะไรอยู่ในใจฉันฉันจะให้อะไรความรักไอ้ฉันจะเปลี่ยนคนยังไงคือคนมาเจอเรามันต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเหมือนคุณมาเรียนแลกเปลี่ยนกับผมเนี่ย แน่นอนมีคนอยู่สองกลุ่ม ไอ้กลุ่มแรกก็คือ ได้อีกคนกลุ่มก็เสียอีกคนที่ ได้จับผิดก็จับตัวถูกเนี่ยก็จะชอบผมแต่คนที่ ติดดอย ไม่เคยทำธุรกิจอะไรเนี่ย หลอกอะไรไม่ละเออมันก็มีสองกลุ่มนะ จำไว้นะครับเราไม่ใช่ถ้วยกาแฟของใคร นะครับไม่ใช่ของทุกคนด้วย นะครับ กฎทองวันนี้จะให้อีกข้อหนึ่งกฎทอง ผมเคยสอนคนมาหลายคนแล้วบอกว่า วันนี้ใครรู้ภาษาอังกฤษ ยังไงก็รวย ทำไมล่ะครับ คุณได้เปรียบ ภาษาอังกฤษนะครับหนึ่งในภาษาที่สำคัญของโลกและทำให้คุณไปได้ไกลก็คือภาษาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสนะครับถ้าคุณรู้ภาษาอังกฤษคุณได้เปรียบเพราะประเทศไทยคนไทยขาดกระหายหา how to บางสิ่งบางอย่าง ที่ต้องการเสพ how to คุณไปนับดูคนในประเทศเนี่ยรู้ภาษาอังกฤษกี่คน ฮะรู้อาจจะมีคนรู้แต่ฟังไม่ออกอ่ะคนฟังไม่ออกมีคน มีรู้อ่ะ is m r อะไรอะไรอ่ะเออแบทแบทแค่นี้รู้แต่ว่าฟังออกนะมีสักกี่คน นะครับฟังออกแล้วมีสักกี่คน นะครับแล้วผมสอนคุณนะว่า เวลาคุณมาทำ YouTube เมื่อคุณมี passion แล้วสมมติคุณทำเรื่องโรคมะเร็ง ทำเกี่ยวกับนวด คุณไปถ้าสมมติคุณ หา info ไม่ได้คุณไปที่ YouTube เนี่ย คุณใช้คำว่า how to ก็ได้ สมมติ how to มะเร็ง cancer คลิกลงไปคุณเอาข้อมูลของฝรั่งนะมาดูว่าเขาสอนว่ายังไง สอนว่าไงแล้วคุณก็มาทำเป็นตัวคุณซะแล้วก็ ให้ความรู้คนไป แค่นี้หลายคนมาถามว่าผิดกฎหมายไหม เอาคุณไปดูมาให้ความรู้คุณก็เหมือนคุณอ่านหนังสือเนี่ยแล้วคุณก็ไม่ให้ความรู้คุณไม่ได้เอาหน้าเขามาออกเนี่ย ใช่ไหมครับ อืม cancer message อะไรพวกเนี้ยคุณไปดูมามาให้ความรู้ถ้าคุณไม่รู้ภาษาอังกฤษ ผมมีสอนคุณในยูคุณไปดู YouTube ข้างล่างดิ คลิปที่มีมูลค่าหนึ่งล้านบาทที่ผมสอนการแปลงคลิปอะ วันนี้เรื่องภาษาจึงไม่ใช่เรื่องอีกต่อไปแต่ปัญหาคือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำมันหรือไม่แค่นั้นเองใช่ไหมครับ คุณจะทำหรือไม่ทำ นะครับ ถ้าคุณลงมือทำ ผมบอกเลยว่า คุณจะเห็นโอกาสที่สดใส คุณไม่ต้องไปพึ่ง ใครทั้งหลายทั้งสิ้นคุณไม่ต้องไปอยู่ภายใต้ใคร คุณคือ ผู้กำหนดเอง คุณคือผู้กำหนดฉันจะทำเวลาไหนฉันจะทำเวลาไหน ฉันจะขายอะไรคุณมี Product ในมือถึงเวลานั้นคุณทำ Product ทำอะไรก็ได้คุณมีช่องของคุณ อ่ะ พอช่องของคุณมันดังแล้วคนเข้ามาหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาถ้าคนไม่เข้ามาเออฉันทำ Product ฉันขายก็ได้ ใช่ไหมมันก็มีช่องทางคุณไปดูคลิปตอนต้นนี้ผมสอนทำเรื่องอินฟลูเอนเซอร์ ก็มีบอกคุณ คุณ ลองไปดูแต่ปัญหาคือคุณทำหรือเปล่า แค่นั้นเอง ถ้าคุณวันนี้ คุณไม่ได้ไปเปิดสถานีช่องนั้นช่องนี้นะครับ วันนี้โลกทั้งโลกมาอยู่ในมือถือแล้ว อยู่ในโทรศัพท์มือถือแล้ว ผมอยากให้คุณเป็นคนหนึ่งในช่วงนี้คนไม่ออกจากบ้าน คนทำงานจากที่บ้าน เช่นคุณต้องแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ มีคนมาปรึกษาผมเยอะมาก เรื่องการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ ทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนี่นั่นนะครับ แต่ผมจะแนะนำถามคนอยู่คนหนึ่งเวลาใครจะมาเรียนผมคุณกล้าออกกล้องไหมแค่นั้นเอง สมมติใครจะมาเรียน director ผมเนี่ยกล้าออกกล้องไหม ถ้ากล้าก็มาเรียนถ้าไม่กล้าไม่ต้องมา เสียเวลาเปล่าเพราะมันจะไม่ได้อะไรมาผมรับตังค์มาเนี่ย มันไม่ happy แต่ถ้ารับตังค์มาแล้วคุณขึ้นมาโอ้คุณไปทำเงินมากกว่านั้น นี่แหละคือนักธุรกิจนะครับวันนี้พูดเรื่องพูดถึงเรื่อง passion เนี่ย คุณเอาไปทำนะครับ คุณจำไว้นะครับ คำคำนี้ผมจะให้ เป็นหัวใจคุณในวันนี้นะครับ คนซื้อ คุณ ด้วยคำว่า passion ฟังอีกทีนะครับคนซื้อคุณเพราะว่า passion ผมทำแลกเปลี่ยนมา หลายคนก็ทำ แต่ผมยืนหยัดมาหนึ่งปี คนซื้อผมเพราะว่า passion พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ